ทีทู่ไปไหนคะไปโรงเรียนคะ่ะกระโกนภาษาไทยว่าโรงเรียนคะ่นคะตอนนี้ฝนตกคะ่ะเลยใส่ชุดกันฝนนะคะโอ้ชิเคเกอร์มีน้ากากมันตื่นแน ちょっ待てと待,ってちょっと待ってはいはいはい何しか待ってほんと

So, kalau iya, mami jatuh angin. Atau panas? Panas atau lembap? panas? hujan turun kah? Yut cek. Hujan turun kah? Yut 早くこっちおみいけつまって。お母さんさっき見た。何？雨降ってるとき。はいオッケー行きましょう。雨降ってるとき見た？見たよ。どこで見た？ああ目開けてか。目、うん、開けてから見たの。 Hah? Kuat tak? Kuat kuat. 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 Kuat kuat ไอ้เกจะแสบยืนอยู่ตรงนี้รอนะนี่กจะไปไหนคะไปโรงเรียนค่ะหาท็เเพราะว่าเสื้อกันฝนนี้เอาไปโรงเรียนไม่ได้นะฮห้ามีท็อตเต้โกก็ได้ท็เต้กัมเตะก่งในเดี๋ยวเช้าวนนี้น็อเวันมันจะตัววนนีท่อี

明日雨ない朝雨かな明いしなでょょそうの誰っったのこ言ったかババススもちょっと待っててください。っっててくださいーファーはねえな。 นี่ค่ะไม่เห็นแสงเลยนะคะฝนตกแบบนี้ตกกี่วันเนาะวันฝ<อ>นตกนะคะเด็ก นักเรียนญ,ญี่ปุ่นจะต้องใส่บูทไปกันนะคะต้องใส่บูทกันเพราะว่าเวลาเด็กเดินออกมานอกห้องจะต้องใส่บูทนะคะมันจะเลอะนะคะนอสโลสโลดนะเนยอีกประมาณสามสี <Okay. S 1> ่นาทีนะคะรถมาได้ไหมได้ไหมได้ไหมนอสโลสโล マママとこここでいいいいよセやそしたらこれだけ自分でうろったらこれないでね忘れてるでしょそこそスそー来るですね อ่อนี่แชมพูเดี๋ยวอีกสามสี่อีกสองสามนาทีนะรถก็จะมาแล้วโอีกขวดหอมไหมคะโอ้ยก็ だ,だめじゃん雨するいあっじゃあ,あの雨降ったら野菜ねするよ野菜が野菜が大きくなるよそうですよマラカー ใส่เคขึ้นงรถไปแล้วนะคะเดี๋ยวคุณยายเก็บเสื้อกันฝนก็แสบแป๊บหนึ่งนะคะคนี่นะคุณยายจะเดินออกกับลังสักรอบหนึ่งนะคะนี่นะคะฝน เขามาซ่อมแซมใหม่ทำกระจกใหม่อะไรใหม่หมดก็คือเสียงเครื่องวินค่ะแออะไรก็ใหม่หมดเลยนะคะเขาจะเปลี่ยนให้ทุกๆครั้งที่ถึงเวลาเปลี่ยนนะคะเพราะว่าเขาจะรับผิดชอบหมดเขตนี้ทั้งเขตเลยโอเคนะคะ ก็มีขอขอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ